หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ YEC จัดพิธีเปิดและปฐมนิเทศ โครงการอบรมเพื่อพัฒนาผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่โรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่ หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ YEC หอการค้าเชียงใหม่ จัดพิธีเปิดและปฐมนิเทศ โครงการอบรมเพื่อพัฒนาผู้ประกอบการรุ่นใหม่ Young Entrepreneur Chiangmai Chamber of Commerce 2568 รุ่นที่ 14 โดยมีนายพลวริศสุวิทย์ศักดา ประธานกรรมการ YEC หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่กล่าวต้อนรับวัตถุประสงค์และก็ดร.กอบกิจอิสระชีววัฒน์ ประธานกรรมการหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานกล่าวในพิธีเปิด หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่เล็งเห็นถึงความจำเป็นของผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้บริหารรุ่นใหม่ที่สืบทอดธุรกิจ หรือว่าเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง ที่ต้องพัฒนาทักษะและก็ความสามารถในการบริหารงานให้ครอบคลุม เพื่อก้าวไปสู่ความเป็นมืออาชีพ ปัจจัยการดำเนินธุรกิจที่มากขึ้น จึงได้จะทำหลักสูตรเครือข่ายนักธุรกิจรุ่นใหม่ Young Entrepreneur Chiangmai Chamber of Commerce 2568 หรือว่า YEC ต่อเนื่องมาเป็นรุ่นที่ 14 ซึ่งได้รับความสนใจและก็มีสมาชิกเข้าอบรมแล้วมาน้อยกว่า 600 กิจการในปัจจุบัน โดยการพัฒนาธุรกิจที่บ่หยุดนิ่งยังให้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ต้องปรับตัวอยู่เสมอ ซึ่งการพัฒนาตัวเองในยุคที่กล่าวว่าเป็น New Normal นี่เองครับยังคือต่างเราต้องมีความรู้รอบด้าน รวมถึงมีเครือข่ายทางธุรกิจที่แข็งแรงเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยหลักสูตรเครือข่ายนักธุรกิจรุ่นใหม่ หรือว่า YEC จัดขึ้นในช่วงของวันที่ 19 มิถุนายน 2518 ถึง 16 สิงหาคม ปี 68 เน้นระยะเวลา 10 สัปดาห์ โดยมี ผู้ร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น 44 คน ตามหลักเกณฑ์การคัดเลือกครับ ทั้งนี้โครงการอบรมในเตื้อนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Shaping Beyond the Next Normal เพื่อพัฒนาเครือข่ายและก็พัฒนาทักษะต่างๆให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ผ่านวิทยากรชั้นนำว่าจะเป็นกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ โดยคุณสร้อยทับทิม มันทยานนท์กรรมการผู้จัดการบริษัทร้อยเรื่องดีๆจำกัด และบริบทหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ บรรยายโดยดร.กอบกิจอิสระชีววัฒน์ประธานกรรมการหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ ดร.สรพล ตุลยเสถียร รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มาบรรยาย รวมถึงการพลิกโฉมธุรกิจสู่ความยั่งยืน แนว ESG พร้อมอัปเดต Business Trend โดยป้าตือ คุณสมศักดิ์ ธีรสาโรจน์ต่อด้วยมุมมองธุรกิจในอนาคตกับ AI โดยคุณจิรายุทธทรัพย์ศรีโสภา ผู้ก่อตั้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Bitkub Capital Group Special Talk สุดพิเศษ หัวข้อ From Kitchen to Global โดยคุณชลากรเอกชัยพัฒนกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่จำกัด คุณวินศรีนวกุลเจ้าของร้านข้าวโซอิ พร้อมปิดท้ายผู้ร่วมงาน ร่วมกันดูงานครับโอซาก้า World Expo 2025 ณ เมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น